เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้ว ได้เหงื่อเหมือนกันนะ เสร็จแล้ว ยายาวยาว เปียกด้วย เล่นเอาเหงื่อแตกเหมือนกันนะ ได้เหงื่อดี เว้ย มันไม่ชัดโอเค ตรงมุมมันจะตัดยากนิดนึง ต้นแอปเปิ้ล ดก แต่ก็มีหนอนเจาะเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวมันก็หล่น ก็มีหล่นมั่งตักทิ้งอยู่ เอาทิ้งอยู่ แต่จะหล่นเยอะกว่านี้อีก กำลังกินเปรี้ยวๆ ออกหวานนิดๆ อร่อยอร่อย ถ้ากินน้ำพริก น้ำปลาหวาน โอเค แค่นี้แหละเข้าบ้านก่อนเด้อ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มีแดด เข้าบ้านก่อนเลยจ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะเด้อ